คันนำครับ1116นะครับ คันที่2 1115 1114 1113 1112 1111นะครับ ขบวนที่1093มาแล้วครับขบวน1092นะครับ ได้คันนำ2011 2012 2013แล้วก็2014ครับ
Please stand clear of the platform edge.
รังสิตปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
วัดเสมียนนารี The next station
GA 450นะครับ
เสมียนนารี Station.
กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่207นะครับ207ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นะครับ คันนำ2101นะครับ2102 2103แล้วก็2104ครับผม อันนี้เป็นขบวน2065ครับผม QSY 5213นะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถเร็วขบวนที่171นะครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ ขณะนี้กำลังเข้าจอดสถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับผม นี่ริ้วอย่างยาวเลยครับ มีตู้รถนอนปรับอากาศนะครับ ตู้รถนอนและนั่งปรับอากาศชั้น 2 พ่วงไป 2 ตู้ท้ายครับผม รถดีเซลรางคันนำ1115 คันที่2 1222 นะครับ มีผู้โดยสารกำลังขึ้นนะ ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถ พิเศษโดยสารนะครับขบวนที่ 1118 นะครับต้นทางจากนครปฐมปลายทางธนบุรีครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับผม QSY 5206มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37กับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่45ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่37นะครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสส่วนขบวนที่45เป็นขบวนรถเร็วระหว่างประเทศ จากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปประดังเบซาประเทศมาเลเซียครับ ฮิเตชิ4512
โปรดทราบที่นี่สถานี
มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่
ชุมทางตลิ่งชัน ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
254ครับ 254จากหลังสวนจังหวัดชุมพรปลายทางธนบุรีครับ เข้าจอดสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาส
รถดีเซลรางคันนำ1226นะครับ คันที่2ครับ1115ขบวนที่1129ครับ รถดีเซลรางคันนำ2513นะครับ คันที่2 2122และคันที่3 2522นะครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่40นะครับ40นะครับต้นทางจากสุราษฎร์ธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับรถดีเซลรางคันนำ1120นะครับ คันที่2ครับ1240คันที่3 1254คันที่4ครับ1139ครับโอ้โหคนนี้แน่นมากเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา
คันที่5 ครับ 1135ครับ กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่
ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถนะครับตรวจดูสิ่งของสัมภาระนำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นรถโดยสารธรรมดาขบวนที่
355 ครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางบ้านโป่งนะครับ QSY 5232นะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถเร็วขบวนที่169ครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางยะลาครับ
โปรดทราบที่นี้สถานีศาลายาก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถนะครับตรวจดูสิ่งของสัมภาระนำติดตัวมานำลง ให้ถูกต้องครบถ้วนเลยนะครับ
รถดีเซลรางคันนำ1250นะครับ คันที่2ครับ1224คันที่3 1134ครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่262นะครับต้นทางจากสวนสนปฏิพัฒน์ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันสตอม4108เครื่องยนต์ MPU มาแล้วครับกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่351นะครับต้นทางจากธนบุรีปลายทางไปราชบุรีครับ ขณะนี้กำลังเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่2ของสถานีรถไฟศาลายาแล้วนะครับ ฮิตาชิ 4513 ครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 นะครับก็กำลังออกจากสถานีรถไฟศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขบวนที่ 83 นะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังตรังนะครับ ขณะนี้กำลังออกจากสถานีรถไฟศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 นะครับ ตู้หลังก็จะเป็นตู้แอร์ครับ มีตู้บชทปด้วยครับ <laughs> มาอย่างยาวเลย ไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับขบวนที่ 83 นะครับ มาไฟกระพริบแล้วครับ QSY 5223มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปนครศรีธรรมราชนะครับ ขณะนี้กำลังจอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ของสถานีรถไฟศาลายาแล้วนะครับผมสำหรับขบวนที่ 85 ครับ ดูยาวมาก เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ครับออกจากสถานีรถไฟ ศาลายาแล้วนะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปนครศรีธรรมราชนะครับ ตู้หลังก็จะเป็นตู้รถนอนและนั่งปรับอากาศนะครับโอ้มีชั้นหนึ่งด้วยนะครับผม มีรถนอนและนั่งปรับอากาศชั้นที่ 1 ด้วยครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ครับผม อันสตอม 4105 เครื่องยนต์แคทเทอร์พิลล่า มาแล้วครับกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 นะครับ ต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางกันตังจังหวัดตรังนะครับ รถดีเซลรางคันนำ1115 ครับ คันที่2ครับ 1226 กับขบวนรถ พิเศษชานเมืองโดยสารนะครับ ขบวนที่ 1132นะครับ กลับมาจากนครปฐมปลายทางเข้าธนบุรีครับ นี่ฮะระหว่างรอขบวนรถ สินค้าน้ำมันดิบขบวนที่ 634 ครับ ตอนนี้เราฟังเสียงเครื่องกั้นไปก่อนนะครับ เสียงเครื่องกั้นอันไพเราะน่ารักครับ ติ้งติ้งติ้ง <laughs> นี่ฮะไม่มีใครฝ่าเลยครับ มาแล้วครับ GA 4532มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่ 634อะครับ ต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับ ขณะนี้กำลังวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ได้บพหหมายเลข 500 เท่าไหร่ครับบพห50013ท้ายดีครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับขบวนที่ 634 ครับ ขณะนี้เวลา 22:37 น.ครับ